ไม่เลยเอาล่าง
ซึ่งการทำอักษรโลหะนี้ก็จะเลี่ยงไม่ได้ในการบัดกรีอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการบัดกรีการที่เชื่อมประสานอย่างนี้มันก็ต้องมีกรดเกลือ อย่างนี้นะครับ ที่จะ เอามาใช้ในการบัดกรีแต่ว่ากรดเกลือเนี่ยที่มันเป็นขวด ก็ไม่ใช่ว่าจะเอามาใช้ได้เลยนะครับ มันก็ต้องมีการ ทำให้ฤทธิ์มันเจือจางก่อนนะครับ ถึงจะเอามาใช้ได้ แล้วก็อัตราสัดส่วน ในการเจือจางด้วยพุกตะกั่ว นะครับ ก็จะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้กับโลหะประเภทไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อักษรซิงค์อย่างนี้นะครับ ซิงค์ แล้วก็สแตนเลส นะครับสแตนเลสอย่างนี้นะครับ มันก็จะมี ความแตกต่างกันอยู่ พอสมควรนะครับ ในการที่จะ ฆ่าให้มันใช้งานได้ให้มันเหมาะสมนะครับ มาดูกันนะครับวิธีการ เราจะมาดูการฆ่าน้ำกรดนะครับ เอ๊ะทำไมต้อง เดินลงมาไกลขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นกรดเกลือนะ กรดเกลือที่เราจะต้องทำการฆ่า ซะก่อน ก็เปิดฝาออกมา นี่นะครับ ก็ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ พุกตะกั่ว จำนวนประมาณนี้นะครับ2 ขวด
ขวดหนึ่ง
กรดเกลือนี่ก็จะ กรดเกลือนี่1 ขวดเนาะ
แม่นได้แบ่ง
1 ขวดเต็มๆอีกขวดหนึ่งนี่แบ่งไว้ใช่ไหม
ไม่แบ่งครึ่งสิแบ่งครึ่งมันจะฆ่าง่าย
อ๋อแบ่งครึ่งมันถึงจะฆ่าง่าย นะครับ1 ขวดเต็มๆนี่ต้องใช้กี่ตัว
ก็สี่ห้าตัวพอได้สี่ห้า
4-5 ตัวเลยเหรอ
แม่นครับถ้าขวดหนึ่งเด้
อ๋อ
ถ้าแบ่งครึ่งก็
4-5ตัวนะ
สองตัวครึ่ง
ครับ นี่มันต้องฆ่าซะก่อนไม่งั้น มันยังไงครับเราไปใช้กับสแตนเลสไม่ได้หรือยังไง
มันสิบ่ค่อยติดครับ
อ๋อไม่ค่อยติดเนาะ ต้องฆ่าต้องทำลายฤทธิ์ของมันให้มันเจือจางก่อนเนาะ อย่างนี้มาดูกันนะครับ ก็แบ่งครึ่งซะก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ควันฉุยเลยเนาะ สูดหายใจเข้าไปก็อร่อยเหาะ
ได้แล้ว
ทำการชั่งตวงวัดนี่นะครับ ได้อย่างละครึ่งแล้ว นะ ทีนี้ก็ อันนี้ก็แบ่งอย่างละครึ่งใช่ไหมเอาลวดออกไหมเอาลวดที่มันเป็นเหล็กออกเอาออกมา
เอา บ่ครับ เอาใส่รวมกันเลย
อ๋อใส่รวมกันเลยเนาะ อ้าวจัดไป แล้วก็หย่อนลงไปหรือยังไงครับ แบ่งครึ่งแล้วก็หย่อนลงไป นี่ครับ เอาละทีนี้โอ้โห
ใส่ดิ
ควันพุ่งเลยครับ ครับทุกท่านที่ทำเราก็จะนะครับนี่เลยลงมาพุ่งเลยครับนี่แบบนี้นะครับ ทำที่บนนะครับอันตรายนะครับวันนี้อาการก็จะเป็นขึ้นหน่อยมันควันพุ่งอย่างนี้เนาะ เสียงอุกๆกันเลยทีเดียว ได้แล้ววันยังไง
ถึงเช้าเดือดเย็นอยู่แล้ว
อ๋อจนเศร้าเดือดจนมันเย็นเนาะ แล้วก็เอาไปใส่ได้เลยบอกบัดนี้ถ้ามันเย็นมันอันนั้นแล้วเนาะ
ครับครับ
เราใส่เยอะกว่านี้ได้ไหมตะกั่ว
ฉัน ไปเป็นเลด ต้องการบ่ให้มันกัดกับใส่เพิ่ม ถ้าเป็นซิ่งพอดีซ้ำนี่
อ๋อ ถ้าเป็นซิงค์ขนาดนี้กำลังดีเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นสแตนเลส ถ้าไม่
พวก
ฆ่าเลยเอาไปใช้ได้ไหม
ไม่ได้ครับมันไม่ติด
อ๋อมันจะไม่ติดเลยต้องฆ่าอย่างนี้ก่อนให้มัน
ขิวมากด้วยครับ
อ๋อมันมีกลิ่นฉุน
ครับ
อ๋อถ้าไม่ฆ่าเนาะ อ๋อมันก็จะมี มลภาวะสักนิดนึง เนาะ
ถ้าเป็นเลดดำเลดทองอะไรก็ฆ่าให้ตาตายกว่านี้เพิ่มเข้าไปอีกใส่แก้วใครแก้วมันแปลงเราครับ
อ๋อ อ๋อมัน
เจือจาง
ถ้าเป็นสแตนเลสดำ ก็จะใช้ในปริมาณที่มันเยอะขึ้นใช่ไหมหมายถึงตะกั่วใช่ไหมครับ
ครับเจือจางลงอีก
อ๋อเจือจางลงอีกเนาะโอเค ครับตอนนี้ก็อุณหภูมิก็มันก็ใกล้จะได้แล้วเนาะเดี๋ยวทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ